กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์นะคะ กับสัปดาห์สุดพิเศษกับช่วงนี้เลยค่ะ ชิงช้ามาโชว์นะคะ และแขกรับเชิญของเรานะคะ ยังเป็นท่านเดิมนะคะนั่นคือคุณหนุ่มเสกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เรามอบความพิเศษให้นะคะ นั่นคือการเสนอโชว์ดีๆนะคะ สุดอลังการจากคณะอักษราหุ่นละครเล็ก ซึ่ง2 สัปดาห์ที่ผ่านไปค่ะ คุณหนุ่มเสกก็ได้เอาโชว์ดีๆมาฝากเราแล้ว2โชว์ด้วยกันซึ่งในวันนี้เป็นโชว์อะไรคะ
ครับผม วันนี้ก็พิเศษมากกว่า 2 สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะว่า เราเอาศิลปะ ที่เรานำมาจากนางอักษราบายนสมัยขอมนะครับซึ่งแกะสลักอยู่บนหิน
ค่ะ
นะครับ สมัยเก่าเลย แล้วก็ดึงท่าลำเนี่ยนำออกมาประยุกต์
ที่จะใส่แบบว่าชฎาย้อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนำมาประยุกต์แล้วก็สร้างฉากแล้วก็สีสันให้อลังการ ฉากกับท่าลำนี้ให้เป็นไปด้วยกัน
โอ้โห
ครับซึ่งอลังการกว่า 2 สัปดาห์ที่แล้วแน่นอน
อักษราใช่ไหมคะจะเรียกถูกไหมคะแสดงว่าก็ต้องเป็นผู้หญิงล้วน
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นนางฟ้า
โอ้โหเป็นนางฟ้าเลย
ใช่ครับ
อันนี้ที่อยู่ที่เนี่ยค่ะตกแต่งอยู่ที่โรงละคร
อันนี้เป็นนางฟ้าของไทย
แต่อันนั้นจะเป็นของขอม
แต่นางระบำศรีชัยสิงห์เนี่ยจะเป็นนางฟ้าของขอม
ค่ะ
เราก็จะนำนางฟ้าของขอมเนี่ยมาร่ายรำในขบวนท่าของนางอักษราบายน นะครับ แล้วก็อวยพรให้กับผู้ที่ได้รับชมเนี่ยให้ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง
แสดงว่าวันนี้ถ้าเราสองคนได้ชมเราก็เจริญรุ่งเรืองไปด้วย
เฮงแน่นอนครับ
โอ้โหคุณผู้ชมต้องตั้งใจดูแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
ระบำศรีชัยสิงห์นะคะจะเป็นอย่างไรกันนั้นติดตามชมในระบำศรีชัยสิงห์โชว์ค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุดยอดเลยอ่ะพี่สมเสกอ่อนช้อยมาก แล้วก็สวย
คือที่มันยากเพราะว่าคือท่าเนี่ย ทั้ง3คนเนี่ยจะต้องแบบไปด้วยกันทั้งหมดแล้วท่าต้องเหมือนกันทุกอย่างเราใช้เวลาการฝึกซ้อมค่อนข้างนานนะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นท่าที่ทำไร่รำยากที่สุดนี่คือท่าอะไรคะตัวเอก
อาจจะเป็นท่าสุดท้ายอะค่ะ
ท่าสุดท้าย
ค่ะ
เป็นยังไงนะคะท่าสุดท้าย
ลองทำให้ดู
ลองท่าสุดท้าย
ท่าสุดท้ายตอนจบเลยใช่ไหมคะพี่คะ
ค่ะ
ตึงจัง
เนี่ยก็จะมันท่าก็จะไปด้วยกัน
โอ้ ศีรษะก็ต้องด้วยมือก็ต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
เร็ว
มือก็ต้องกล่อมหน้า
ไม่แล้วคือคนที
ที่เชิด
เชิดอยู่เนี่ยก็รำสวยด้วย
ต้องมีจิตและวิญญาณไปด้วยกันพร้อมหุ่น
ค่ะ
เพราะหุ่นนี่ก็เหมือนเป็นหุ่นมีครูอะ
ในการร่ายรำเนี่ยมันต่างจากการรำธรรมดาที่แบบอยู่ที่นาฏศิลป์ยังไงอะคะกับการรำหุ่น
อ่า เวลามาจับ3คนจะไม่เหมือนการรำคนเดียวอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือต้องมีความพร้อมเพรียง
หนูเห็นแบบมีจับเอวกันด้วยเวลาเราจะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางคือต้องมีที่ยึด
ก็ต้องไปด้วยกันนะคะ
ต้อง3คนนี้ต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่หนุ่มเสกค่ะแล้วถ้าอย่างนี้สัปดาห์หน้านี่จะเอาอะไรมาฝากพวกเราอีกคะ
คุณจุ๋ยครับสัปดาห์นี้อลังการแล้วนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับอลังการกว่านี้อีกครับ
โอ้โหเรียกได้ว่านะคะพิเศษจริงๆค่ะซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยติดใจอยากจะมาดูคณะอักษราหุ่นละครเล็กจะสามารถมาดูได้ที่ไหนคะ
ก็เราแสดงที่โรงละครอักษรา King Power ทุกวันจันทร์อังคารพุธครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่โรงละครอักษรา King Power ที่นี่ที่เดียวครับ
อ๋อมีแค่ 3วันเท่านั้น
มีแค่3วันเท่านั้นรอบทุ่มครึ่งครับ
ใครสนใจนะคะก็มาสามารถติดตามชมกันได้ค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่ามีโชว์ดีๆแบบนี้นะคะให้พวกเราได้ชมนะคะทางรถจักรยานยนต์ซูซูกินะคะขอมอบ 5,000 บาทเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับคณะอักษราหุ่นละครเล็กด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เรื่องราวของความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะติดตามได้ในโอ้โหบางกอกสำหรับช่วงหน้าค่ะ
ดูสิคะแดนเซอร์ทุ่มเหลี่ยมแต่ละคนตื่นเต้นมากกับโรงละครอักษราที่ยิ่งใหญ่
สวัสดีพี่บัวลอยคนสวยสิ
สวัสดีค่ะ
ส่วนนี้สวัสดีป้าพายเขาสิลูก
สวัสดีค่ะป้า
ไหนๆจะฟ้องแล้วเนี่ยฉันขอตีหายแค้นหน่อยเถอะ ป้าใจร้ายป้าใจร้าย